รอติดตามนะสาวๆแม่บ้านแกล้งป่วยสื่อข่าวทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเรามาลองกันด้วยเดี๋ยวนะ
นี่จะเป็นผ้าที่ซักไว้ตอนวันหยุดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเตรียมเอาไปรีดนะคะ แล้วก็นี่มีอีกกองหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ คืองานบ้านนะคะ ที่จะต้องทำทุกวันตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ พอดีเมื่อวานมีแขกมาบ้านนะคะ ก็เลยบ่ได้มีเวลารีดผ้านะคะ ตอนนี้ก็เลยจะรีดผ้านะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้าเนาะค่ะ ทุกคนไปจะเอาให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างหนาวนิดนึงนะคะ ติดลบ2 องศา ลมเย็นนะคะ แต่ถ้าแดดออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 องศานะคะ บ้านเปรี้ยวจะค่อนข้างหนาวแน่นะคะ แล้วก็ลมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ดอกไม้ อ๋อทุกคนเบิ่งนี่ ดอกกุหลาบหินของเปรี้ยวนะคะ เขาขึ้นเองทุกปีเริ่มสวยแล้วค่ะ จำได้บ่คะที่เปรี้ยวตัดกิ่งเขาเนี่ย <laughs> กิ่งแห้งๆเขาตอนนี้เขาเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ ดอกไม้ดอกไหลกะบานสะพรั่ง เปรียบเสมือนชีวิตคนนะคะ เวลาที่พบเจอจุดย่ำแย่ในชีวิตเนาะค่ะก็กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง เนี่ยค่ะทุกคน น้องสาวแบกมาให้ขึ้นรถเมล์เอามาให้เอี่ย เปียกเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะ สวยหรือเปล่าคะทุกคน ดอกกุหลาบนี่ก็ทันได้หาหม่องปลูกได้อยู่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนเราจะให้เบิ่งดอกซากุระนะคะ ดอกซากุระกำลังมาค่ะทุกคน โอ้ยเปียวดีใจจังเลยค่ะคุณนะคะทุกคนกำลังมา สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยทุกคนเบิ่ง โอ้ย คุณนะคะกำลัง ย่อยระยงระยางมา สวยงามมากค่ะเปียวชอบ นี่แหละค่ะ คือความสุขของเปียวนะคะ ที่ได้เห็นดอกไม้ดอกไหล มันก็เฮ็ดให้เฮาเบิกบานหัวใจนะคะ ชุ่มชื่นหัวใจได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มุมโปรดของเปียว แต่คนเอาอันรถ <laughs> มาตันไว้นะคะ เขาเก็บขยะเขาก็เลยมาวางไว้ตรงนั้น นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปียวก็จะให้เบิ่ง ดอกไม้ดอกไหลนะคะ ทุกคน โอ้ย จะแม่นสวย เนี่ยค่ะ เขาถือฝนเขาก็ซื่นขึ้นมานะคะ คือชีวิตคนเขานั่นแหละค่ะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ดอกไม้ดอกไหลตื่นพะวอพะแวขึ้นมา อันนี้เป็นดอกไม้ปีนะคะ เขาจะขึ้นมาเองทุกปี ทุกคนเห็นบ่นี่ ตะมุตะมิกำลังโผล่เกสรออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคน อันนั้นก็มุมนั้นก็คือกัน ดอกไม้ก็กำลังโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวจะพามาชมมุมโปรดนะคะ อันนี้ทำความสะอาดไปได้บ่โดน ฝนมาตกห้ำอีกแล้ว <laughs> ก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบนะคะ เห็นบ่ เปรี้ยวแซะตามโขดหินนะคะ เนี่ยค่ะ มุมดอกไม้เปรี้ยว สวยงามหรือเปล่าคะ วันๆเปรี้ยวก็อยู่แต่กับดอกไม้ดอกอะไรแบบนี้แหละค่ะ พอได้แงง <laughs> เฮ้ย ทุกคนเบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย ฝนตกมาห้ำดอกไม้เปรี้ยว สวยงามมากค่ะ ต้นแบล็คเบอร์รี่เปรี้ยวก็เริ่มแตกแขนงนะคะ โอ้ เปรี้ยวดีใจจังเลย เปรี้ยวจะเอาวางไว้พุ่มตรงนี้นะคะ หลังคาสังกะสีนี่พวกเปรี้ยวก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเปรี้ยวก็จะเอาต้นไม้มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คืองานของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็ต้องทำความสะอาดอีกนะคะ มีงานรอเต็มเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า เฮ้ย ผม <laughs> เปียวกำลังจะไปทำงานนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้เปียวก็ได้รับข่าวดีตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะ ก็ทำให้เปียวแบบรู้สึกมีแฮงสู้นะคะ รู้สึกมีแฮงสู้ต่อเนาะค่ะ ข่าวดีของเปียวก็คือข่าวดีทั้งบ้านเมืองไทยนะคะ เพราะว่าน้องชายได้งานทำนะคะ เปียวก็ดีใจ เปียวไปเห็นในเว็บนะแม่ค่ะ เขาประกาศรับสมัครคนทำงาน เปียวก็เลยแคปนะคะ แล้วก็ส่งไปให้น้องชายเบิ่ง น้องชายตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็น ก็เลยไปสมัคร ก็โชคดีนะคะ เขาก็รับจั่งซี้นะคะ ก็กำลังจะได้ไปลองฝึกงานเฮ็ดทำงานนะคะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะ ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เฮ็ดให้เรารู้สึกดีนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ในวันที่ครอบครัวเรานะคะ ถึงจุดที่แบบว่าระส่ำระสายนะคะ มีปัญหาในชีวิต ต่อเฮาสิสุขสบายหรือว่ากินดีอิ่มท้องอยู่แบบใดในเมืองนอกที่ว่าสุขสบายนะคะ แต่ถ้าคนในครอบครัวของเฮาบ่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพ่อเป็นแม่บ่สบายใจ คนในเมืองนอกก็รู้สึกท้อแท้ค่ะบ่มีแฮงสู้ต่อเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เป็นอีกคนหนึ่งในจำนวนนั้นนะคะ เปรี้ยวก็ว่าหลายคนก็คงจะเป็นแบบเปรี้ยวนะคะคำว่าครอบครัวคำว่าครอบครัวนี่เป็นอีหยังที่ใหญ่มากสำหรับคนไทยเฮาเนาะค่ะเนาะครอบครัวของพวกเปรี้ยวบ่ได้ว่าร่ำรวยนะคะ แต่เฮาลุกขึ้นมาสู้นะคะ โชคชะตาของคนเฮามันเลือกบ่ได้นะคะ ว่าเฮาจะต้องเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย หรือว่าครอบครัวที่ยากจนนะคะ คือถ้าเฮามัวแต่รอคอยโชควาสนามันก็คงจะบ่เกิดความสำเร็จเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะคือสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เปรี้ยวรู้สึกว่าเปรี้ยวมีกำลังใจสู้นะคะ เพราะว่าครอบครัวของเฮาเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน คนเป็นพี่คนเป็นลูกเนาะค่ะเนาะถ้าเห็นคนในครอบครัวเฮากินอยู่อิ่มหนำสำราญแล้วก็นอนหลับสบายนะคะบ่ทุกข์ใจนะคะ หัวอกคนเป็นลูกเป็นหลานจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวเนาะค่ะถ้าพ่อแม่เปรี้ยวทุกข์ใจหรือว่าบ่มีความสุขน้องหรือว่าหลานในครอบครัวบ่มีความสุข เปรี้ยวก็บ่ได้ว่าชีวิตเปรี้ยวจะมีความสุขนะคะเฮาสิกินดีอยู่ดีได้นั่งในร้านอาหารอร่อยขนาดใดถ้าคนในครอบครัวเฮายังหิวโหยยังทุกข์ยังท้อมันบ่แม่นความสุขที่แท้จริงนะคะ เปรี้ยวดิ้นรนมาอยู่ในต่างประเทศนี่คือเปรี้ยวอยากให้ชีวิตครอบครัวของเฮาดีขึ้นนะคะ เปรี้ยวก็ต้องสู้จั่งซี้นะคะแล้วก็ถ้ารากฐานครอบครัวของเปรี้ยวเองในสวีเดนเข้มแข็งหรือว่ามั่นคงเฮาก็สามารถช่วยผลักดันคนในครอบครัวของเฮาได้จั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลว่าเป็นหยังเปรี้ยวจึงต้องดิ้นรนสู้ทั้งที่เปรี้ยวบ่มีลูกมีเต้าเป็นหยังเปรี้ยวคือสู้หลายคักแท้เปรี้ยวคือเฮ็ดงานหลายคักแท้ถึงเวลาสบายคือบ่สบาย ช่วงที่เวลาเปรี้ยวพักเปรี้ยวก็พักนะคะ แต่ว่าพอเปรี้ยวพักพอแล้วเปรี้ยวก็ต้องลุกมาสู้อีกครั้งหนึ่งสุขภาพของเปรี้ยวก็บ่ได้แข็งแรงนะคะ แต่เปรี้ยวสู้ค่ะเปรี้ยวสู้แล้วเปรี้ยวก็เข้มแข็ง แฟนของเปียวมาหับแล้วค่ะ เดี๋ยวเปียวไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเปียวดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย